กลับมาช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีในการติดตามสถานการณ์ภัยแล้งกันบ้างนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง แล้วก็ติดตามความก้าวหน้าการจัดทำโซนนิ่งการเกษตร แล้วก็มีการสั่งการค่ะให้เร่งแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตร 11 รายการที่ล้นตลาดอยู่ในขณะนี้ค่ะจากการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์สินค้าเกษตร ความก้าวหน้าการจัดทำโซนนิ่งเกษตร แล้วก็สถานการณ์ภัยแล้งที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะเสนอให้เร่งแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตร 11 รายการ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปลัง ปาล์มน้ำมัน ยางพารา แล้วก็ผลไม้ที่มีผลผลิตล้นตลาดนะคะโดยให้รายงานกลับมาภายใน 2 สัปดาห์ แล้วก็เร่งประสานผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมให้รับซื้อสินค้าเกษตรส่วนเกินไปแปรรูปด้วย นอกจากนี้ค่ะการจัดทำโซนนิ่งภาคการเกษตรระยะแรกได้เน้นการปรับพื้นที่ปลูกข้าวที่ไม่เหมาะสม แล้วก็สำรวจอุปสงค์อุปทานของตลาด เพื่อนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์แล้วก็บูรณาการให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด โดยตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลในส่วนกลางให้เชื่อมโยงกับในพื้นที่ฟังเสียงคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
และการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนั้นก็คงต้องไปพิจารณาต่อว่าในส่วนของการติดตามงานของโซนนิ่งภาคการเกษตรนั้นจะช่วยในการแก้ไขปัญหาอย่างไรเพราะว่าการโซนนิ่งนั้นก็นอกจากจะปลูกพืชเกษตรให้เหมาะสมแล้วก็ยังคงต้องเหมาะสมกับเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็สถานการณ์ภัยแล้งด้วยซึ่งอันนี้ก็จะได้เป็นการแก้ปัญหาให้กับพื้นที่อย่างถูกต้อง อย่างถูกในเรื่องของพื้นที่ด้วยแล้วก็ตรงกับความต้องการนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูที่จะเป็นฤดูร้อนที่จะเข้ามาก็จะมีการติดตามสถานการณ์ในเรื่องของสินค้าเกษตร
ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งนะคะพบว่าปีนี้มีพื้นที่เกิดภัยแล้งลดลงจากปีที่ผ่านมา 45 จังหวัดนั้นเหลือเพียง 28 จังหวัดใน 154 อำเภอค่ะโดยพื้นที่ในเขตชลประทานนั้นขณะนี้ไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าพื้นที่นอกเขตชลประทานต้องมีการบริหารจัดการเพื่อจัดหาน้ำกินน้ำใช้ให้เพียงพอโดยให้กระทรวงมหาดไทยค่ะประสานไปยังหน่วยงานในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ